Det här ska vi också peta med.
มีคนป่า มีคนป่า คนป่าใส่เสื้อแดงบ่ พาเดิน เพื่อเลยจ้า ทำอะไรกันไม่หัวไปเยอะเลย
Jag försöker rätta till sittnamn.
ต้นหูปลา
Var det grisar i skogen? Var kommer det där? Det där kan du spara lite grann.
ไอทอเดนเซนสกอร์ แค่แกโคนแล้วก็สบายมัน
โอ้ my god
Vilket är toalett?
Ja. Där uppe i slänten.
จ้า เห็ดโคโยวัน เอ้ย ไม่ใช่
ถามพาม
<laughs> พามพามสกุกคำเพชรยุ่ง เห็ดคำพินแชมเพนยุ่ง สกุกคำเพนยุ่ง
Champion.
แชมเพนยุ่ง
แชมเปญ
เอาไปไปปลูกอยู่งานบ้างเหรอเฮ็ดเสืออยู่บ้านนะ ใช่ป่ะเฮ็ดเสือ เอาไว้ไปเป็นทำเชื้อเห็ดที่บ้าน อันนี้ยัง อุ้ยเดอฟินน่ะ
แต่ ว้าว
สวยๆเลย นะคะสัตว์การสังเกต พื้นสีจังสีนะคะดอกแก่เพิ่นดอกอ่อนมันก็สีสี อยากมันหมดจังหน่อย ข้างหลังนี่ก็คือสกุกคำเพนยุงนะคะ คือ คุ้งคำเพนยุงเนาะสเวน
Uh, ja, uh, just det.
แชมเพนยุงปลาด้วยค่ะพี่น้อง
โอ้ยโอ้ยไฟสิไหม้เสื้อ
Kan vara.
ค่ะเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดเสืออยู่บ้านสิเอาไปปลูกอยู่บ้าน จะบ่ตัด
โอ้ยปลา
ตัดไปเป็นทำเชื้อ เชื้อเห็ด นี่คือคุ้งคำเพนยุง
นี่นะคะ
เอารากออกมา
ไปป่า
สูดออกซิเจนในป่า
ห้องน้ำเด้อจ้าห้องน้ำ เดี๋ยวจะพาข้าวหน้าข้าวหน้าเฮ็ดเป็นนั่นบ่แม่
ฮะ
ข้าวหน้าอีหมาอีหมาน้อยมา หน้าร้อนเป็น
มาเบิ่งน้ำมันล่ะน้ำเย็นซำใด
ที่เขาเอาลงเอ่อลงอิหยังเกาะเขาเอาลงแม่แม่น้ำบ่
ยังใสเลย
มันเอิ้นหยังเกาะแม่เอิ้นแพบ่
ถ้าได้เย็น
ถีบคนลงน้ำบ่ ถีบคนลงน้ำบ่จ้ะถีบคนลงน้ำบ่
น้ำถ้าได้เย็นค่ะ
<laughs> อย่าอย่าไปจับไม่ดู
เล่นน้ำเด้อ ถ้าได้เย็น
<laughs>
กระทะย่างของเรานะคะนี่คือกระทะย่าง
ซื้อไหมเหรอ
ซื้อตั้งแต่ก่อนสิฮอดหน้าร้อน บ่ได้ใส่จักเทื่อ <laughs> ก็เลยเอามาลองใช้ดูนะคะ กระทะย่าง อ้าวก็เอาตั้ง
And what are you doing here?
Mm. Jag tänkte på att använda kolet
นี่ก็คือผักของ
till att grilla på sen.
เรา ผักนะคะ
Mm, det doftar.
คนป่าจ้ะคนป่า
เฮ็ดได้ โอ้ยเฮ็ดน้ำหมาก นะ เฮ็ดน้ำหมาก
กินแล้วมันสิเป็นหมากๆบ่ ที่พวก
ดอกงามๆเอาไปลืมถุงมือ
ที่พวกผู้เฒ่าเขากิน
ถ่ายไกลๆไปดู
นะ
นี่คือเห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากบ้านเรา
ว้ายคือเป็นจั่งซี้
นี่แหละเห็ดน้ำหมากเอาปลูกไว้คือเก่า
โอ้ ดึงเขาขึ้นมา
ดอกเดียวนึงเนาะ
ดึงเขาขึ้นมาแล้วก็เก็บไปหม้องเก่าเงิดหลาย
ดอกเดียวพอโล ไหนก็ห้อยหมู
ฮ้วย ย่างเข้าไปบ่แม่นมีหมู
อันนี้เฮ็ดยัง
บ่แม่นมีหมูแล่นมาบ่แม่
บ่มาดอกเฮาอยู่
แล่นมาปุ๊บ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 เป็นขโยงนี่ตายพอดี
เอามาบ่โอเค บางเรื่องเขาก็มา
นี่ติจะมาเอา
ว่าเราจะมาเอาอะไร สามารถเอาไปทำฟืนได้แล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่าไม้เพิ่นลนเพิ่นตายแล้วไม้หักธรรมศาสตร์ เราก็สามารถเอาไปทำฟืนได้ นี่ อ๋อ
หักดีเด้อหักหักหักบ่ถูกอันนั้นเป็น ถูกเจ้าของนี่ฮาพอดี
ห้าปลาตีนะ
ฮะ
ห้าปลาตี
คือว่าหยังวะ บ่เข้าใจ
โอ๊ย เอาดึงออกไป
เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย นกนก เป้าได้ยินเสียง หูหล่าล่ะ มันมาหม้องใดวะ
โอ้ยเฮาอยู่บ่ทันนี่เขาออกจากอันนี้ มองอันนี้ มองที่อันนี้ไม่ก่อหญ้า
อย่าเว้า ข้อยอยากได้ยินเสียงมัน เงียบซ้ำ ข้อเขาสิเอาเสียงเห็นบ่พี่น้อง ข้อเขาสิเอาเสียงเจ้าของมาเว้า
เขาตื่นบ่ ตื่นอีหยัง
ส่ำเจ้าไปเป็น YouTube ได้ติหนิโอ้ อุ๊ย
โอ้ยโลกโอ้ยไม่แม่ก่อน
<laughs> ยังบ่ได้ตายเลยลืมเลย เอาเร็ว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  เออ จั่งซี้แม่เขาจะเอิ้นว่าเมียเมียเมียป่า
อาจารย์ที่อยากมาอยู่ป่าบ่ติ
เออ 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 ดีดหมองขาซะ
โอ้ทำไมมาก่อมาของเว้ย
<laughs> โอ้จะฟาดหัวข่อยซะ จะเมาบ่แม่
โอ้ยไอจนตาลายไปแล้ว
โอ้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  ทำไมถึงเมาอย่างนี้ ถึงเมาอย่างนี้ โดนไปสองสามที โดนไปสองสามที เอ้าไปเฮีย อ๋อ
เอาซองอันนั้นมาไหม
เอามา
จะไพ่ดึงเพิ่น
โอ้เว้ยเขาว่าอย่าดึงไว้สิปากปากข่อย
อย่าดึงข่อยไว้ อ้าวนี่ก็ดึงข่อย
ถึงเมาอย่างนี้ โดนไปสองสามที
ยังดึงกันไว้อยู่ โคเลยสมาถิ่มกันไว้
ข่อยบ่อยากไป เด้อครับ ฮะ
ข่อยอยากอยู่ต้นไม้คือเก่า
เออ ประมาณนั้น
เอาใส่เลยนะ
คง
พูดอยู่กลางน่ะ
ไป
นก
คือบ่เห็น
พูดอยู่กลาง
กลางน้ำได้นี่ นกอะไรจ้าพี่น้อง นก อิหยังมันคือเป็นซี้ป๊าดเป็นแถวเป็นแถวเลย ก่อไฟเด้อจ้า นี่ตากล้องมานำจ้ะเพราะว่าเจิกลากเข้ามา
หัวอยู่แต่เฮือนเนาะ
เอาก็อยู่แต่เรือนเนาะ
โรงเรียนปิดแล้วก็มา
คนไข้เขาก็อยู่เรือนตั่ว ถามแปลก
โรงเรียนปิดแล้วก็ออกมาข้างนอกตัว
เออ
เขาซักก่อน
เอาเว้าติล่ะ
จ๊ะเอ๋ <coughs> อะไรอยู่ในถุง ก็นี่ไง
เอาก็ชื่อไงคะ ชื่ออะไรคะ
เกาลัด
ทำไมถึงเก๋าคะ กินแล้วเก๋าบ่
กินแล้วก็เก๋า
เอ้าข้อยกินข้อยคือบ่เห็นเก๋าซะ ข้อยกินข้อยเห็นแต่ว่า เอ่อ กระโดดกระโดดอย่างเดียว
เกาลัด อยากไปถือเก็บหม้องต้นเด้คือสิคัก แต่ของเรามันมีแต่แบบกินบ่ได้แบบเกาลัดหมาบ่มีเกาลัด แบบกินได้
เฮ้ยกินเกาลัดมา กระโดดอย่างเดียวเด้อจะบอกให้
เพื่อนบ้านเราเก็บได้หมู่หมู่มื้อวานวันก่อน
เก็บหม้องใด
มื้อมื้อก่อนจ้ะ แล้วพาลูกแล้ว อยู่หน้าเรือน
อันนี้นะคะ เป็นเทคนิคธรรมดาใช่ไหมคะ ใช้มีดแกะแกะ เทคนิคของวัยรุ่นมันก็จะ
ปากกัด
อืม
บุ้ยขอบ ข้าวต้มไง มันก็เลยอันกัดง่าย
นี่ค่ะ กัดง่าย
เอาไว้มันจั่งนิ่มคือเก่า
เอามีดปาดมันใส่เวลา เนื้อมันเหี่ยหมด เนี่ย
แบบวัยรุ่นดีกว่าติ
ง่ายๆ สไตล์สไตล์
ปากกัดดังกรอบเลย
<laughs> ก็เจ้าก็สิว่าเขียวหักเนาะ
ซื้อมาให้ค่ะอีโฟเด้อมางวดหน้า บอกแล้วบ่เชื่อ
พ่อบ้านมาแล้วจ้ะ พ่อบ้านเดินมาอย่างหล่อเลย ย่างปิ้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 งย่างย่างย่าง
อันนี้ om vi ska ha vi möter Tony här.
Ja.
Det på
Ja, jag ska titta på det här.
แอบบ่รู้ว่ามันสะอาดบ่
ลงรถ
เอามันวางไว้นี่ก็ได้เด้อเนี่ย เขาย่างเทิง
โอ้ย สิกินหมดบ่ล่ะ
บ่เอาทางก็ แล้วเราไอ้เพื่อน
Gud, det känns jättevarmt i byxorna.
Mm, skönt. Slippa frysa. Eller är det för varmt?
Mm, nej.
Eh, Jag tror jag har en.
โอ้โห ป้าถีบลง
มากันเนาะ
ถีบลงยังสีเลยติ
จังสิแล้ว มาเด้อค่ะมาเด้อมาเด้อเอา
อ้า
Här kan man få sitta om man vill. På en tidning.
อีมินรีกแซกกะฟินคันทอโอดไอสวัสด ทำไมคันสิบตั้ม
Vad sa du?
อีมินรีกแซกไอฟิน ออก
Ja, ja.
Sitt underlag.
สิบอุนรอก
Du drar. เอาวางไว้ดูเอาวางไว้ดู
สิ สิบ อุนรอก
<laughs>
แม่นว่ะ
Sitt underlag.
กสิบอุนรอกก็ยังว่าอยู่
แม่แม่เว้าแอร์แม่บ่แม่นแอล
Kolla in himlen. Visst är det häftigt?
Wow.